คุณรู้ไหมครับว่าคนเก่งที่เขาสำเร็จในชีวิตได้ไวๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาพึ่งพาตัวเองก่อนจะออกไปพึ่งพาคนอื่น เพราะว่าคนเหล่านี้ครับเวลาเขาสร้างชีวิตมาในระดับหนึ่งจนเขาเก่งขึ้นมา ตัวของเขาเองนี่แหละที่จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนระดับเดียวกันเข้ามาในชีวิต นั่นหมายความว่าเขาจะทุ่มเทกับการสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเอง เพราะความสำเร็จเนี่ยมันเป็นผลมาจากนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตรไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงครั้งเดียวในชีวิต คุณลองมองดีๆนะครับผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันล้วนมาจากนิสัยในอดีตของคุณ เปรียบง่ายๆเหมือนกับกอไผ่อะครับ ในช่วง ห้า ปีแรกอะคุณแทบจะไม่เห็นต้นกอไผ่งอกออกมาจากพื้นดินเลย แต่พอเวลาผ่านมาครบถึง ห้า ปีแล้วเนี่ย หลังจากนั้นครับ กอไผ่จะทะลุแผ่นดินขึ้นมาสูงถึง ยี่สิบเจ็ด เมตร นึกภาพง่ายๆครับ วันนี้คุณสูงเท่าไหร่ ลองบวกเพิ่มไปสูงให้ถึง สองร้อย เซนติเมตร แล้วเอาคนที่สูงจำนวนเท่านี้มายืนต่อตัวกันประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คน นั่นแหละครับ มันคือความสูงของต้นไผ่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันก็แตกหน่องอกบนพื้นดินโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์เท่านั้น แต่กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย มันใช้เวลาแตกรากเหง้าในใต้ดินถึง ห้า ปีนะครับ ฟังเรื่องนี้แล้ว ถ้าคุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ชีวิตจะสำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ย ทั้งๆที่พยายามมามากพอแล้วถ้าคุณเคยคิดแบบนี้มาก่อนเนี่ย ให้มาดูคนตัดหินที่กำลังใช้ค้อนทุบก้อนหินตรงหน้าครับ บางทีเขาอาจจะทุบก้อนหินก้อนนั้นเนี่ยมาเป็นร้อยครั้ง โดยที่ยังไม่มีรอยแตกเลย แต่เมื่อเขาทุบเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย หินก็แตกออกมาเป็นสองส่วน คุณได้เห็นภาพที่สำคัญไหมครับ นั่นไม่ใช่แค่การทุบครั้งสุดท้ายหรอกที่มันทำให้หินแตกได้ แต่มันเป็นผลจากการทุบก่อนหน้านี้ทั้งหมดรวมกันต่างหาก ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันสอนให้เราได้คิดว่าความเพียรพยายามของคุณเนี่ยมันไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่ามันถูกสะสมเอาไว้จนกว่าจะได้แสดงคุณค่าออกมาในเวลาที่เหมาะสม ฉะนั้นครับคนที่สำเร็จในชีวิตเนี่ยเขาจะทุ่มเทกับการสร้างนิสัยครับ หมายความว่าพฤติกรรมอะไรก็ตามครับที่แสดงออกซ้ำๆนานๆมากพอ มันจะกลายเป็นการกระทำโดยอัตโนมัติคุณเคยเห็นผู้หญิงบางคนไหมครับ ที่เวลาหัวเราะแบบกว้างๆเนี่ยเขาจะเอามือปิดปากของตัวเอง อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้กันทุกคน เพราะว่าผู้หญิงบางคนเขาห่วงภาพลักษณ์กลัวว่ายิ้มกว้างแล้วมันจะน่าเกลียด นี่ไงครับ มันคือนิสัยที่เราทำออกมาโดยที่เราไม่ต้องคิดเลยอะมีเรื่องที่เจ๋งไปกว่านั้นครับ คือมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาไปร่วมงานเลี้ยงวันรวมญาติของครอบครัว ตัวเธอเองเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพมาหลายปีครับเมื่อมาถึงงานเลี้ยงเธอก็มองพ่อสามีแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงอย่างจริงจังเลย เธอพูดว่าหนูไม่ชอบที่พ่อดูเป็นแบบนี้เลยค่ะ เธอพูดกับพ่อของสามีที่ในขณะนั้นเนี่ยรู้สึกสบายดีมากๆครับ แล้วพ่อก็ตอบปนอารมณ์ขันนิดๆว่า อืม พ่อก็ไม่ชอบที่หนูดูเป็นแบบนี้เหมือนกันน่ะ เธอก็เลยเถียงกลับเลย ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พ่อต้องไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พ่อของสามีถูกนำเข้าห้องผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตหลังจากผลตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการอุดตันของหลอดเลือดใหญ่ครับ และมีภาวะของความเสี่ยงสูงมากที่จะหัวใจวายเฉียบพลัน นี่ถ้าหากไม่ใช่เป็นเพราะสัญชาตญาณของลูกสะใภ้เนี่ยพ่อสามีคงตายไปนานแล้วครับ คุณเห็นไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพเขามองเห็นอะไร เธอสามารถคาดการณ์หัวใจวายเฉียบพลันที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ นั่นเป็นเพราะว่าหลังจากทำงานมาหลายปีกับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ย เธอไม่รู้ตัวหรอกว่าเธอได้พัฒนาความสามารถในการรับรู้ภาวะนี้ได้ด้วยสายตาเปล่าๆ เธอเองก็อธิบายไม่ได้ว่าเธอสังเกตเห็นอะไรจากสีหน้าของพ่อสามี แต่เธอรู้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ นี่คือการฝึกความสามารถตัวเองจนติดเป็นนิสัยครับ คุณต้องขีดเส้นใต้ประโยคต่อไปนี้เลยนะครับ เวลาที่คุณฝึกความสามารถตัวเองจนติดเป็นนิสัยต่างๆเนี่ย มันจะช่วยลดการทำงานของสมอง และปล่อยให้ศักยภาพของจิตคุณเนี่ยออกมาทำงานแทน มีตัวอย่างจากเรื่องจริงให้คุณเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งไปอีก อย่างรุ่นพี่บางคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาทำธุรกิจมาหลายตัวมากเลย ด้วยความที่อยากมีเงินเยอะๆ แล้วอยากให้เงินไหลเข้ามาแบบง่ายๆ ก็เห็นคนเขาเทรด Forex แล้วได้เงินไวมากๆ เลยเอาเงินจากการทำธุรกิจเนี่ยไปลงกับ Forex สองถึงสาม แสน หวังใจไว้เลยว่าเทรดครั้งนี้จะต้องได้กำไรกลับคืนมา พอทำไปทำมาเงิน สองสาม แสนที่ลงไปหายวับไปกับตา ใจหายสิครับทีนี้ เพราะว่าเงินที่หามาได้จากการทำธุรกิจเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีกว่าจะหามาได้ แต่กลับสูญเสียเงินไปภายในระยะเวลาไม่กี่วัน ใจเนี่ยก็อยากจะเอากำไรคืนก็ลงไปเล่นอีกก็เสียอีก ไม่ว่าจะลงเงินไปสักกี่ครั้งเนี่ยเขาก็ขาดทุนมากกว่ากำไร ธุรกิจอื่นๆก็ยังทำอยู่นะครับ แต่เขาก็เอาเงินที่ได้จากธุรกิจเดิมเนี่ยไปเรียนรู้พัฒนาตัวเอง หาเรียนกับอาจารย์เทรด Forex เก่งๆ หาอ่านหนังสือฝึกเทรดนั่งสมาธิเอาทุกอย่างอะจนเทรด Forex แล้วเริ่มมีกำไรเข้ามาบ้าง สายตาของเขาเริ่มอ่านกราฟได้แม่นยำมากขึ้น และในที่สุดเขาก็สามารถทำกำไรเนี่ยแซงเงินทุนของเขาได้แบบมหาศาลมากๆ ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีนายทุนใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียเอาเงิน เจ็ดถึงแปด หลักเนี่ยมาให้เขาเทรด Forex และแบ่งกำไรกัน ความสำเร็จของเขาในวันนี้มันต่างจากเมื่อก่อนมาก เมื่อก่อนมองกราฟทีไรก็มองเพี้ยนลงทีไรก็ขาดทุน เดี๋ยวนี้มองกราฟแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม ได้กำไรมากกว่าขาดทุนหลายเท่า และมันกลายเป็นธรรมชาติของชีวิตเขาไปแล้วครับ คือถ้ามองกันดีๆ พื้นฐานของคนเนี้ย ทำมาหลายธุรกิจทำให้เขามีนิสัยเวลาทำอะไรก็ต้องทำให้สุดทาง คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกนิสัยที่แข็งแกร่งแบบนี้มาเนี่ย แค่สูญเสียเงิน สองสาม แสนแรกที่อุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน อาจจะรู้สึกเข็ดแล้วบอกว่าโอ้โหไม่เอาอีกแล้ว ไม่น่าจะใช่ทางฉันออกเลิก นี่มันก็ถือว่าเป็นนิสัยเหมือนกัน แต่มันเป็นนิสัยที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ พอฝึกแบบนี้มามันก็เลยขึ้นมาทำงานโดยอัตโนมัติ ทีนี้แหละครับ มันจะช่วยย่นระยะเวลาชีวิตได้เร็วมากๆ คุณยังจำตอนเด็กๆได้ไหม ช่วงแรกๆที่คุณฝึกอ่านหนังสือ ช่วงนั้นเป็นยังไงครับ กว่าจะสะกดได้ทีละคำทีละตัวและทีละประโยค ต้องค่อยๆอ่าน ค่อยๆไล่สายตาอย่างช้าๆ แต่พอคุณฝึกจนติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ แค่มองผ่านแวบเดียวเนี่ย คุณอ่านได้เป็นประโยคเลย โดยที่คุณแทบไม่ต้องมานั่งสะกด หรือต้องมานั่งคิดว่ามันอ่านว่าอะไรอะถูกปะมันกลายเป็นความอัตโนมัติไปแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณต้องเช็คด่วนเลยนะครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังทำธุรกิจการงานอยู่ ถามตัวเองดูซิว่านิสัยด้านลบ หรือว่านิสัยด้านบวกของคุณ นิสัยไหนที่ขึ้นมาทำงานอัตโนมัติอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว อย่างถ้านิสัยด้านลบขึ้นมาทำงาน เช่นนิสัยขี้เกียจ โอ้โห บอกเลยว่าชีวิตหายนะมาก เพราะว่าเบนจามินแฟรงคลินรัฐบุรุษคนสำคัญของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้พูดได้ว่าความเกลียดค้านเนี่ยมันก็เหมือนกับสนิมกัดกินเหล็กกล้า ที่สามารถทำให้ร่างกายสูญเสียพลังงาน มากกว่าการหักโหมทำงานหนักเสียอีก ผิดกับความขยันที่เปรียบเสมือนกุญแจ ยิ่งใช้งานบ่อย ยิ่งดูเงางาม มีชีวิตชีวา วันนี้ถ้าคุณอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหนบ่อยๆ คุณก็ต้องสร้างนิสัยนั้นซ้ำๆ คุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับ มาจากปากของอัจฉริยะระดับโลกอย่างไอน์สไตน์ ชีวิตของคุณเนี่ยมันก็เหมือนกับจักรยาน คุณต้องปั่นมันอย่างต่อเนื่อง มันถึงจะทรงตัวได้ ให้คุณคิดเสมอว่าชีวิตของคุณในอนาคตจะเป็นไปตามนิสัยที่คุณสร้างในวันนี้ เนื้อหาบางส่วนที่คุณได้ฟังเนี่ยมาจากหนังสือ Atomic Habits ครับ คนเขียนเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างนิสัยต่างๆ ถ้าคุณฟังแล้วมีความคิดความรู้สึกดีๆที่เพิ่มขึ้น สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เดี๋ยวคุณจะได้ฟังเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ทุกวันครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่คุณจะได้รับเนื้อหาการพัฒนาตัวเองในอนาคต พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ ชื่อยาวจริงๆ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่